สบายดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอัน แม่ครัวอีกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเป็นกับ
เรือนเสี่ยวจอยเป็นเทพื้น
กับลูกสาวเพิ่น
ซื้อของกินของอยากเอามาเฮ็ดให้พ่อหวันกับ
จ้า
สามแม่ครัวในเฮาเนาะ
สามแม่ครัว
ตามแม่ครัวปลากระป๋อง
สบายดีพี่น้อง
สามแม่ครัวปลากระป๋อง
มา ก้อยปลา
เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดให้กินเอง
เน้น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 ๆไอ้นั่นเด้อ
ส้มๆบ่
เน้นเน้นๆสอเด้อ
อันยังต่อ
สะอาด
โอ้ย เชื่อแม่ของเจ้าของนะ
ไปกินเฟอดอกนอกบ้านเด้อบอก
ค่ะ
ถ้าคนเป็นผสมอยู่พี่น้องเอ้ย
ผ่านอยหรือเปล่าติ
อืม
โอ้ยห้องครัวเพิ่นเพิ่นกันนี่นะนี่เนี่ยตั้งน้ำห้อง
เออ นี่ นั่นแหละก็
บ้าน
บ้านบ้านเอาเลย
ได้ละสองห้องพี่น้องเอ้ย เออ
ภาษาอยู่ป่าอยู่ดงนั่นมาคอย
สองห้อง
ไอ้สะอาดก็อยู่ในเมืองแต่
อืม
มีดเท่ากับพี่น้อง
เราก็อยู่ดงอยู่ป่าเนาะ
เออเออมาอยู่
ซอยแบบๆแล้วก็ได้หน่อย
อันอะไร
ก็ธรรมดาเนาะผู้ซอยเราก็ได้บุญหันมาละ
อืมแม่นแม่นแม่น
อืม
โตมาโตมาซอยตัวก็ได้บุญ
ใช่
อืม
ไอ้ห
นะน้องัจอย
วสิงไข่หัวขาเด้อจอยเด้อี
เนาะสบายด
อืม
เอาหัวสิงไข่อันอันนั้น
วันนี้ วันนี้ใครก็เอามาเป็นก่อเลยเนาะ
ใส่แกงต้มปลาเออเที่ยวหน่อยเพิ่นซื้อปลามาก้อย
อืม
คือปลามาก้อยใส่กิน
เออ ก้อยสู่กิน อันนี้เพิ่นเทพื้นให้เด้เพิ่นน่ะ
แม่น้อยก็เห็ดเรียบร้อยเลยเด้อจ้าแบ่งหน้าที่กันพี่น้อง ส่วน ต้มยำน่ะของน้องพลอยบ่ลูก อันนี้ลูกสาวเห็ด เห็ดสูตรคนไทยเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บอันนี้ก็สูตรลาวฝีมือของแม่น้อยเองอันนี้ค่ะพี่น้องเลย ก้อยปลา ส่วนเสี่ยวจอยนั้นอ้อขี้ปลาบ่ไปสิแกงหน่อไม้อีกมันไปแกงหน่อไม้
ร่วมด้วยช่วยกัน
อยู่ป่าอยู่ดงเด้อพี่น้องเด้อกัมายุมายะแน่เนาะพ่อยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
มันก็มายุมายะแน่จ้า
ไปล้างมือไปล้างมือ
พอกินครับทางนั้น อ๋อขี้ปลาเรา อ๋อบ่แม่นแห้งแล้วบ่นี่อันนี้ อ๋อขี้ปลา ใส่ผ้าขาวน้ำแล้วก็สิแกง แกงหน่อไม้ใส่น้ำพี่น้อง
โตบเอออยู่พุ่นสวนพุ่นลูกเกาะอยู่สวนพุ่น
อ่ะให้น้องแม็กเสิร์ฟ ปูอยู่สวนพูน น้องแม็กเสิร์ฟไป
อันตักสามถ้วยป่ะแม่
อืม
เนาะ
อืม ลูกแม็กก็เป็นเด็กเสิร์ฟป่ะลูก
เอาล่ะ ไปกินข้าวไปละไป
<laughs> อายิบใส่นั่นลูกเบิ้ง
น้องแม็กเป็นเด็กเสิร์ฟ
เทพื้นพอวันก็ หากระหอดขันนี่ฮะก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง อันพักเที่ยงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นพักเที่ยงก่อน พักเที่ยงก่อนจ้ากินข้าวเสร็จก็ เทอีก
เอาอย่างไว้
เฮ็ดไปตาม ซ้ำอยู่ป่าอยู่ดงเลย
จับดีๆเด้อ
บวงเด้อเด้อ
พวงมาเนี่ยหนูเอาไป
เป็นตาแสบเนาะ
แซ่บอะไรแหละ ป้าแซ่บหน้าเลยแม่นะมันเผ็ดป่นเห็ด
บ้างแม่ปงก่อนเออเออไป
ประเภทโค้งบ่
พักจะเผาก้อนพักกินกับกับอะไรเขาใส่จานไปพักกินกับเนาะพลอย
ค่ะ
พักเขาก็จัดสอง สองถ้วยเด้อจ้านี่ไปเสิร์ฟพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ
ไปย่างบัดนี้
น่ากินน่ากิน พักเขาก็
ไป หมดแล้วบ่ทั้งนั้น
เดี๋ยวจะมาจกเข่าใส่จานเดี๋ยวเอาบ่วง
เดี๋ยวเอาเข่า
เออยังบ่ได้มี
เดี๋ยวหนูเอาตักไป
อ่า
เที่ยวเถอะ
พัดกันสด บ่วงมันก็น้อยเดียวเนาะน้องก็ น้องพลอยว่าบ่วงคือมดเลยเออเอาไหมโอ้ยเหลือบ่ เออ
บ่เพิ่นเพิ่นว่าบ่ต้องเหลือไว้ให้พะ
บ่เหลือดอกก็ไปโลดก็ยันว่ามันเหลือหรือยันหมากินน่ะนะแม่ทาง ไปบัดนี้ไปวันแล้วได้
เอาไปตอกรับ
เอา
เอาสบายดีพี่น้องสบายดี
พาเข่าใหญ่สามัคคี
สบายดีเลยพี่น้อง
ไป แล้วนาเขาเลย
มากินเหล้า
นาเขาเลย
ไปข้างมอนอมอ
สวัสดี
มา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 นั่งนำกัน
เออ
ไปแม่แม็กไปนั่งกินข้าวเออเซ่เซ่เซ่แม็กเอาไปเนี่ยหมาลูก
เออแขกมา ไล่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 เอา
ไล่หมาออก
เอาเอาออกนะลูก
เอาเอาเออเอายายเข้าไปจุ่มนะเออ
อ่ายายโลดยายโลดเด็กกระติบข้าวเห็ด เดี๋ยวเอาจกใส่ผามันน้ำ
กินข้าวปลา
เดี๋ยวบ่วงอะลูก
กินข้าวปลา
ข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวป่าสามัคค
มันห่มดีในกอไผ่กอมันมันีเที่ยงดี
ผมดี ยังไม่ได้ยังโทษเราไม่ได้แปลง
อืม
แปลงให้งาม
บอกมันเป็นแบบนี้แหละงาม
ก็ค่อยสายเนาะ บ่บ่
คักเนาะอยู่นี่เนาะ
บ่ต่ำบ่แปลง
ห่มมาเลย หน่อไม้แล้วเราขึ้นหลายๆเบิ่งก็เฮ้ย โอ้หน่อไม้เราขึ้นเราบ่ได้
ก็ไม่ไรเจ้าบนทับกินเนาะมันเลยขึ้นหลายเนาะ
เด็ดกิน อ่าพอวันกันมาเรียบร้อย
มาพี่น้องมากินข้าวพี่น้อง
อ่าเลยลงมือลงมือหิวข้าวได้พวกเจ้าบ่ายโมงเลยตัวนี้เนาะ
เออ
อืมนอนสองคน
งั้นก็ไปกินล่ะเดี๋ยวก็ไปกิน
เอาน้ำมันมาปลาก่อน
เอาเอาหน้าเขาทั้งคุณเอาตุ๊กกี้หน่อยมา
เอาจกอันนั้นมาเฮ้ยจกมาเฮ้ย ใครก็จะกินข้าวหอม เออนั่นล่ะ
ติดมือขนาดเลยนี่
ข้าวมันเหนียวเนาะเออนั่นแหละเดี๋ยวเอามาให้เล่าแน่พี่พี่
วัน
เอาละนะโอ้ยเกือบไม่ได้กิน
โอ้ โอ้ยเนาะ
แล้วลืมเอาให้นะมายัก
เออเจ้าที่เลย
ให้เพื่อน
เราที่จำเราที่มานะ
เออจำเพิ่นแน่จำเพิ่นแน่นะ
เออเราได้กินน้ำกันได้กินข้าวน้ำกันหมูน้ำกันเนี่ย แล้วเราพ่อเลยล่ะ
ผู้แรกก็ขลุ่นอยู่แถวพุ่นก่อน
นี่นี่เลยใช่
บอกไปเรื่อยๆก็
เออซิมนกก็อนานก้อยปลาน่ะแซ่บอยู่บ่
ข้าวมากกินข้าวกินน้ำ
แซ่บบ่ก้อยปลาน่ะแซ่บบ่
เออ ให้น้องมาคุณมาแก้วกินข้าวกินน้ำที่พี่ในสวงไหน
ครับครับครับ
ต้มคนเอาพลอยเห็ดแซ่บๆไอ้วัน
ว่า ให้ถึงถือให้ให้ลำให้
ได้บ่วงกับจานห้องน่ะเห็นบ่น่ะ
มาตีละ
รวยแต่ละคน
หันหน้าในกลางหัน
อืม ครับ
แซ่บบ่
ยอดยอด ยอดเลย อยู่ห่มกินอยู่ป่า
อยู่ป่า ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เลย
จับไปเรื่อยๆ
มื้อนี้คือผลเนาะอยากหยิบๆเนาะมื้อนี้เนาะ ได้ห่มแล้วนี่แหละมาแม็กมามากินมา แซ่บหมดหนาไว้หน่อย พริกป่น ถือ เผ็ดอยู่บ่
บอกไปเอา
มีเป็ดเติม
มีเพชรเสริมเนาะ
เอาเปล่า
ไปไปกินข้าวไหม เอ๊ะ
มามามา
เอาละฮะ
นั่งพี่นั่งพี่พี่ใกล้เบ้านี่ก็ได้ นั่งรถ
บวงพอกันแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
นั่งไหมพ้อยนั่งนั่งอยู่รถพ้อย
แป้ง
พ้อยเขานั่งไหมลูก
อ๋อเราจะไปเอาอันนี้ก่อน
เอาเรียบ
แต่คิดมาเอาน้ำชากันนะ
อืม
เก็บความมัน
เออ
พาข้าวใหญ่พี่น้อง
กินข้าวปลา
โอ้ สบายสุดยอดเลย
โอ้ ลูกเผ็ดลูกพลอยได้ทำเป็นคนต้มนะ
คักแล้วคักแล้ว
แซ่บไปเลยเนาะข่อยยังว่าเนาะ
ได้อยู่บ่พอ
ส้มพอดียังพอดีนัวพอดีเลยพลอยเอ้ย
คัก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 
อืมบาดมารอบหน้าก็พ่อกับแม่ก็สินั่งอยู่ซื่อๆ
<laughs>
คักแล้วคักแล้ว
ลูกสาวเห็ดแซ่บก็ให้ลูกเห็ดให้กินเลยเนาะมารอบหน้านี่
เอามากินมาเข้ามากันไหม
กินโลดกินโลดสมข่อยอันเป็นแม่ครัวอะไรบ่อยากปานใดได้
พอกันกินนี่บ่เข้า
หนึ่งอยู่เด้ข้าวกันยังหนึ่งอยู่
ไปไหม
เขานั่งไหมพ่อยลูกนั่งกินนี่นี่เอาไป เหลืออีกรอบหนึ่งเท่านะ เหลืออีกหนึ่งรอบ
พ่อกับบัน
แกงหน่อไม้อีกได้ปะเนี่ย เงียบดีเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
มาเด้อจ้ากินข้าว
ผมเย็นเนาะ
บอก
ก็หน่อไม้ละตอกละพี่น้องเอ้ย
ทำเข้าไป
หน่อไม้แล้วหลายเนาะ
กินข้าวกลางป่า
หลายอะไรฟู
ป่าละไม้
อ่าหน่อเออกลางป่าหน่อไม้ มีหน่อมันขึ้นมาแต่เราบ่ได้เอามันเลยขึ้นเป็นอันนั้นหมดเลยนะ
ไร
หน่อไม้เนี่ยหน่อไม้ไหลได้เนาะ
ยามมันหมอแล้วข้างล่าง
กินข้าวกลางป่าหน่อไม้
อ๋อ
ยามเป็นเจ้าหน้าที่ จะยากเนาะทำไมได้ ไล่
หน่อไม้เราเต็มสวนเนี่ย
กินเนาะ
เออนั่นตักตักใส่ถ้วยแม่
ได้ตัวนี้ได้ครับ
มะกะทินก็มีเนาะลืมเอาเนาะ เอาเสี่ยวจ้อยได้ซะ เพิ่นยังขลุกคลนอยู่วันครัว
เข้าข้างหม้อเขา
นึ่งข้าวอีกบ่ เพิ่นย่านบ่พอกินเลย นึ่งข้าวอีกรอบ
กินเป็นตะกินก็มีกะทิแล้วค่ะ นะ อืม นี่ระเบิด
ระเบิด
จอกให้ไม้
ของข่อย
เอาเครื่องเนาะ
จอกให้ไม้เนี่ยอันพัก
พักเสริมนะของของแม่เอง ไม้พักเสริมไว้หน่อย แซ่บได้กินหลายคนแบบนี้เนาะ
อืม
กินยังก็แซ่บกันหลายคน อืม ไปมาน่ะ
เขาที่เขา
คนเที่ยวทาง
แไม่น้อย ต้องวันเนี่ย
มันแสบหนาเลย
เบิ่งฝนสิตกย่างเข้ามา
ฝนตกได้ตอนออกเข้ามา
<laughs> ฝนตกบ่ เบิ่งยุบผ้ามันคึมๆมื้อนี่เนาะ พายุเข้าแห้งแท้เลยค่อยว่า
มันนี่บ่แดดมันนี่
บ่เกินช่องมือสามมือได้เฮ็ดออกเลย บด
เฮ็ดบดออกเนาะเฮ็ดบดอะไรสิออก
แบบมันน้ำมองแห้งก็ออก เฮ็ดบด ไปหาแต่ละเทื่อโว้ยเป็นถุงยาง
อืมหลายบ่ไอ้นึก
เออลาย
เฮ็ดอันใดอืม
บ่อนเขายาวให้แขกต่อ
เออ
ในห้างมันจิก
เอาลาไปก่อนจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เขามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย